สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาตัด iPad Air สี่ ให้ดูกันนะครับ อันนี้ฟิล์มขนาด สิบสาม นิ้วนะครับ ขั้นตอนการตัดนะครับ เราจะเปลี่ยนแบบที่สั่งตัดแบบนี้นะครับ เป็นแบบแนวนอนแล้วนะครับ อ่า ขั้นแรกนะครับ ไปตั้งค่าที่เมนูก่อนครับผม Android กับ iOS จะคล้ายๆกันนะครับ อ่า แล้วก็ตั้งค่านะครับ ผมเริ่มใหม่ให้นะครับ ไปที่การติดตั้งนะครับ ตั้งค่า ต่อไปนะครับ ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวให้ตั้งไปที่ เก้าสิบ นะครับ โอเค ยืนยันนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เราไปเลือกโมเดลนะครับ เป็น iPad นะครับ ใส่กระดาษนะครับ เราจะใส่เป็นแนวนี้แล้วนะครับ เราจะไม่ใส่แนวนี้แล้วนะครับ แน่นอนครับ ปรับลูกกลิ้งก่อนครับ ให้สัมพันธ์กับกระดาษนะครับ โอเค
หนึ่งสี่สองเก้า
อ่า นี่ครับ เราตั้งเรียบร้อยครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ ขาดทุกมุมทุกจุดนะครับ